อันนี้อยู่กับเราเหมือนเดิมครับ Vlog อี พี สองครับเด็กเก็บเรียน อี พี สอง
ที่สอง อี พี สองครับจะไปอีกสวนหนึ่งครับ เป็นสวน ที่น่าจะเก็บง่ายกว่าสวนแรกนะครับ คือได้ยินมาข้อมูลมาแค่นี้นะครับ
สรุปว่าเก็บยากกว่าเดิม
หรือว่ายากกว่า
โอ้ super hyper smooth hyper smooth ของเรา โอ้อันนี้ก็ถึงกับนั่งแล้วครับ นั่งจบหลุมนะครับโอ้ข้างล่างมีน้ำ โอ้นั้นจะเป็นน้ำตก แห่งป่าอเมซอน
โอ้ทางโคตรชันเลย
โอ้ฝั่งนู้น ดูจากบ้านคน ฝนติด
ไปครับไป นะครับ กันน้ำออก
โอ้ อี พี สองของเราอยู่กับฝนล้วนๆสังเกตดูจากหน้าดีๆนะครับเปียงมาแล้วครับ
อันนี้มันยาวใช่
กัน
แต่ว่า ถึงแล้วครับ
โอเคเรามาถึงแล้ว
กับสวนที่สองนะครับ
แล้วแล้วแล้วปาล์มนี่มาจากไหนครับผม
ตาม รถบรรทุกน่าจะทำหล่นเอาไว้นะ
ของชาวบ้านนะครับไม่ใช่ของเรา
บ้านนะ
รอบนี้เรามาเก็บปาล์มนะครับ
วันนี้จะมากับเจ้าของสวนนะครับขอแนะนำหน่อยนะครับ
เจ้าของสวนคนนี้ เดี๋ยวจะลองเอารถขึ้นไปนะครับบนควนข้างบน
ควรคืออะไรครับ
มัน ควนมันคือควนครับ
ควรก็คือเนินครับเนิน
เนินขนาด
เนินเขาขนาดย่อมย่อม
กี่องศาครับ
ประมาณ ห้าสิบองศาครับผมกินก่อนครับ
กำลังขึ้นไปครับ
เหยียบป้าบอ
โอ้ล้อเกาะครับเกาะแน่น โอ้ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อนะครับ โอ้ลื่นลื่นแล้วครับลื่นแล้วครับ โจ้ถอย ออกเพื่อนให้ออกตัวเองไม่ออก มาตรงนี้ แล้วมาตรงนี้ ออกเลยออกมาตรงนี้นี่ โอ้ น่าจะขึ้นไม่ได้ครับมันลื่นเกินไปครับ อือหือ
โอ้โหหล่นตามหลัง
ลงเสร็จพัง
เนี่ยตั้งไว้ก่อน
มาทำไมเนี่ย อันนี้เหลืออยู่สัก สี่ห้าลูก